ครับเพื่อนๆเคยไหมครับผมที่เวลาเราปาดหน้าเขาฟึบไปแล้ว แล้วเราอยากจะขอโทษเขาหรือเวลาที่เราจอดรถอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือเราขี่รถไปอย่างเงี้ยแล้วมีรถมาสวนกับเราเขาให้ทางเราเราอยากจะขอบคุณเขาจะทำยังไงเพราะเราอยู่ในรถพูดยังไงเขาก็ไม่ได้ยินวันนี้มีคำตอบครับไปดูกันเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบาสว่างแล้วทำอะไรดีนะครับผมแฮมืออยู่ไม่นิ่งเลย <laughs> ครับผมวันนี้ผมจะมีเรื่องดีๆมาบอกนะครับผมเป็นมารยาทในการขับรถ ก็ผมไปเห็นจากคลิป TikTok มาเนี่ยแหละครับผมแล้วก็มีสาระมากเลยครับคลิปนี้ ก็ เป็น เทคนิคการขับรถที่น่ารักอะครับ ก็เวลาที่ สมมติว่าเราปาดหน้าเขาใช่ไหมปาดหน้าเขาปุ๊บไปปั๊บ หรือว่าเราขอทางเอ้ยขอเข้าเลนเนี่ยขอเข้าปัดขวาเข้าเลนขวาเนี่ย แล้วเขาให้ทางเราอย่างเงี้ยเราอยากจะขอบคุณเขาเนี่ย จะทำยังไงเราอยู่ในรถใช่ไหมเราปาดมาปั๊บปุ๊บเราก็อยู่ข้างหน้าเขาแล้ว เขาอยู่ข้างหลังเราทำยังไงอะ นี่ครับมาเลยปุ่มนี้ครับผมนี่ นี่ครับ ปุ่มนี้ จะช่วยได้ เป็นสัญลักษณ์ที่ว่า ผมขอโทษนะผมขอบคุณนะ เวลาที่เราปาดหน้าเขาแล้วปั๊บกดไปเลยครับหนึ่งทีปึ๊บ อ่าแล้วก็กดปิด เนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่ว่า ผมขอโทษนะผมขอบคุณนะผมขอโทษที่ปาดหน้าคุณนะครับเนี่ย หรือผมขอบคุณนะที่คุณให้ทางผมเออ อย่างนี้แล้วก็ ทำให้เขารู้ไงครับว่า เจตนาเราไม่ได้ไม่ไม่ดีนะครับผมคือเรารีบ เราต้องใช้ทางนี้เราต้องไปด่วนเราเลยอยากจะขอบคุณอยากจะขอโทษอย่างนี้ ก็ ปุ่มนี้ครับ ใช้ได้ เอาไปใช้กันดูนะครับผม แล้วก็ยังสามารถใช้ได้ในกรณีที่ว่าแบบเราขี่รถไปปั๊บ ข้างหน้ามีอุบัติเหตุหรือข้างหน้ามีรถชนกันมีต้นไม้ล้ม ทำรถติดยาว หรือเราเป็นคันแรกที่เห็นเหตุการณ์ปั๊บอยากให้คันหลังจะชะลอคันหลังจะเบรกเนี่ย เราอยากจะบอกคันหลังว่าเอ้ยข้างหน้าเนี่ยระวังนะมีอุบัติเหตุนะ นี่ครับกดปุ่มนี้นะครับ ไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉิน กดเลยครับช่วยได้ ครับผม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมว่า สังคมคงจะน่ารักขึ้นมากเลยครับผมเพราะว่าเวลาที่ผมเห็นคันอื่นเขาปาดหน้าผมแล้วเขา กดขอโทษผมหรือขอบคุณผมงี้ผมก็รู้สึก ใจดีขึ้นมาเลยนะจากโมโหเนี่ย ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้เทคนิคดีๆมาบอกครับผม สำหรับที่ใครชอบคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามผมก็กดติดตามไว้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา สอนนู่นสอนนี่ สอนขับรถก็มี แล้วก็ เดี๋ยวผมคิดว่าจะสอนวิธีการหาเงินออนไลน์จาก Facebook ด้วยครับผม เพราะว่าผมเคยทำผมอยากจะมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รู้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะ เดี๋ยวมันจะยาว ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน กราบสวัสดี